เรามาดูว่าเครื่องกรองอากาศของเรา เนี่ย จะสำคัญยังไงนะ แล้วก็มีลักษณะมีคุณสมบัติยังไง แตกต่างจากท้องตลาดยังไงนะ เดี๋ยวนาจะเล่าให้ฟัง โอเค ทุกวันนี้นะคะเราเนี่ย เอ่ออยู่ได้ <laughs> ด้วยการหายใจกินอาหารนะคะ แล้วก็ มีน้ำดื่มนะคะที่สะอาด แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือลมหายใจนะ ลมหายใจที่เราหายใจเข้าไปในแต่ละวันเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ลิตรเลย ประมาณ สองหมื่น ครั้งเลยค่ะต่อวัน เพราะฉะนั้นเราใช้งานระบบหายใจนะคะ ซึ่งต่อเนื่องไปถึงปอดของเราด้วยนะคะ ที่เป็นเหมือนเครื่องฟอกอากาศในร่างกายของเราเนี่ย บางครั้งถ้าเกิดว่าอากาศมันดี ปอดของเราก็จะทำงานได้ดี แล้วเราก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะออกซิเจนจะไหลเข้าไปสู่ในเส้นเลือดของเราทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าอากาศไม่ดีก็ทำให้ปอดของเราไม่ดี แล้วก็ระบบในร่างกายของเราไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นมันจะส่งผลต่อหลายๆทางเลยในระบบอวัยวะของเรานะ มลพิษ มลพิษทางอากาศที่อยู่รอบตัวของเราเนี่ย อย่างเช่นในบ้านนะคะ มันจะมีแบบมลพิษเนี่ยมากกว่าในบ้านของเรา สองถึงห้า เท่าเลย ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเชื้อรา ควันบุหรี่ หรือว่าใครเลี้ยงสัตว์ก็จะมีพวกขนสัตว์ลอยปลิวอยู่ในบ้านนะ แล้วก็พวกที่มองไม่เห็นอาจจะเป็นพวกไวรัสแบคทีเรีย กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์จากห้องครัวห้องน้ำนะ ซึ่งรวมๆแล้วในบ้านก็ มีเชื้อโรคสะสมมากกว่าข้างนอกเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกทีนี้พอภายนอกก็จะเป็นพวกฝุ่นละอองไฮโดรคาร์บอนไนโตรเจน คาร์บอนมอนอกไซด์ พวกควันรถควันพิษนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกก๊าซนะคะจากโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็สารเคมีเวลาที่เขาฉีดในพืชนะคะ ก็จะเป็นฝอยละอองอยู่ในอากาศลอยไปนะ แล้วก็ละอองเกสรดอกไม้ที่มันปลิว อันนี้คนที่เป็นภูมิแพ้ก็แบบ เกิดอาการแบบนะจามน้ำตาไหลนะคะ ก็ไม่สะดวกเท่าไหร่ในการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูแต่ละห้องในบ้านก่อน อ่ะ ใน ในห้องน้ำเนี่ยมันมีอะไร มีความชื้นอยู่ตลอดเวลา ในโถส้วม ในที่อาบน้ำ หรือไม่แต่แม้แต่ผ้าขนหนูที่เราใช้ พรมเช็ดเท้านะคะ ถ้าตรงไหนที่มันมีความชื้นอ่ะ มันก็จะมีการสะสมของเชื้อโรคนะ เพราะเราใช้แล้วใช้ใช้แล้วใช้ซ้ำ หรือบางทีไม่ได้โดนแสงแดด ไม่ได้เปิดระบายอากาศนะ เชื้อโรคพวกนี้ก็จะหมักหมมอยู่ในห้องค่ะ แล้วก็ห้องนอน อ่า ห้องนอนของเราเนี่ย ก็เป็น เอ่อ ห้องเก็บฝุ่น <laughs> อีกห้องนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นพวกไรฝุ่นที่มันอยู่ตามใต้ที่นอนปลอกหมอนนะคะ แล้วก็เชื้อแบคทีเรียรังแค พวกนี้ที่แบบติดตามผิวหนังของเรา บางทีการไม่ทำความสะอาดเท้า ไม่ทำความสะอาดให้มันดีนะคะ ก็พาแบคทีเรียไปนอนด้วย แล้วก็พวกรังแคพวกนี้ที่ติดอยู่ตามหมอนก็เป็นอาหารของไรฝุ่นพวกนี้นะคะ ก็จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า ต่อไปมาดูห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นก็จะมีแบบสารประกอบอินทรีย์นะคะ ที่ระเหยง่าย อาจจะเป็นพวกสีทาบ้านอะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็เป็นพวกละอองเกสรเวลาเราเปิดหน้าต่างเข้ามา ฟอร์มาลดีไฮด์หรือว่าพวกฟอร์มาลีนพวกนี้นะคะ หรือเอ่อควันบุหรี่อ่า ควันกลิ่นนะในห้องโซฟานี่แหละตัวดีนะคะ ที่เรานั่งไปครั้งหนึ่งฝุ่นก็ฟุ้งกระจายออกมาตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปมาดูห้องครัว เราส่วนใหญ่จะอยู่ในห้องครัว เพราะว่าเราก็ชอบทำอาหาร เราก็ชอบทำกับข้าว ทีนี้อ่ะมันก็จะมีแบบกลิ่นอาหาร สารก่อภูมิแพ้ นะคะ อาจจะมีพวกแมลงที่ไทยมีแมลงสาบ ที่เยอรมันจะมีแมลงประเภทหนึ่งที่มันบิน นะคะ ตอมอาหารหรือไม่ก็เป็นพวกแมลงที่มันมีปีก สีน้ำตาลนะคะ ตัวเล็กๆ เวลาเรามีอาหารแห้งๆเก็บไว้อะมันก็ชอบเข้าไปไข่ไปอยู่ค่ะ เป็นตัวหนอนบ้าง เป็นตัว แมลงบ้าง มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเชื้อราที่แบบ คราบน้ำมัน หรือว่าอาหารที่เรากินเสร็จแล้วใส่ในถังขยะ มันก็หมักหมมเกิดเป็นเชื้อโรคเชื้อรา แล้วก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เพราะนั้นปัญหาเหล่านี้ในบ้านเนี่ย เราเนี่ยต้องการตัวช่วยที่มันมีทำให้อากาศมันดีขึ้น แล้วเชื้อโรคมันลดลงนะ อ่าเรามาดูนะคะอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยก่อเกิดปัญหาใหญ่ได้ เราไม่รู้เลยเขาบอกว่า เอ่อเครื่องกรองมันกรองได้กี่ไมครอนสิบไมครอนประมาณไหนเก้าสิบประมาณไหนนะคะ เรามาดูนะคะเม็ดทรายเนี่ยล่ะเราเราจะดูได้ว่าเอ้ยเม็ดทรายทุกคนรู้จักเม็ดทรายเนาะก็ใหญ่ประมาณเก้าสิบไมครอนอ่าแล้วเส้นผมของมนุษย์จะอยู่ที่ประมาณหกสิบไมครอน พี เอ็ม สิบ อ่า พี เอ็ม สิบ ฝุ่น เขม่าวควันละอองเกสรหรือว่าเป็นสปอร์ของเชื้อราเนี่ยก็อยู่ที่สิบไมครอน แล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า ที่คนพูดถึงกันเยอะเนี่ยมันมาจากอนุภาคการเผาไหม้แล้วก็สารประกอบอินทรีย์โลหะนะคะ สองจุดห้า เนี่ยก็คือในขนาดที่มันเล็กอ่ะเออมันเล็กมากอ่ะเนาะแล้วเอ่อเครื่องกรองของเราเนี่ยมันก็จะเล็กกรองได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน นั่นก็คือประมาณ สารประกอบอินทรีย์อะเซลล์อะของไวรัสแบคทีเรียซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เพราะฉะนั้น ตัวกรองของเรามันสามารถที่จะกรองได้นะแล้วอนุภาคขนาดใหญ่สิบ เอ่อ พี เอ็ม สิบ เนี่ยจริงๆมันมันเข้าจมูกไปอะถ้ามันใหญ่เราจามออกมาได้อ่าแสดงมันไปติดอยู่ตามขนจมูกมันไปติดอยู่ตามต่อมที่มันรับรู้ว่าเอ้ยมันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาสิบ พี เอ็ม อ่ะ พี เอ็ม สิบ อ่ะเออมันเรามันเอาออกได้แต่ถ้ามันเล็กกว่านั้นนะมันเล็ดลอดลงไปอ่ะ สองจุดห้า มันเล็ดลอดเข้าไปถึงปอดได้แล้วมันก็ทำให้ คนเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับปอดแล้วก็หัวใจนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานถ้ามันมีละอองแบบพวกนี้เล็กๆสะสมสะสมอ่ะ มันก็ก่อให้เกิดโรคในภายหลังซึ่งตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้สึกอ่าแล้วในภายหลังอ่ะมันสะสมอ่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะทีนี้อนุภาคที่มันเล็กๆๆๆๆมากๆเนี่ยมันอันตรายนะ อ่ามันมีเชื้อราน่ะเห็นเชื้อราไปเราเอาเชื้อราไปทิ้งอ่ะเชื้อรามันเป็นฝุ่นนะอ่ามันกระจายตัวโดยการไปเกาะมันมีสปอร์ไปเกาะที่ตรงนั้นตรงนี้แล้วฝุ่นของเชื้อรามันเป็นเหมือนแป้งอ่ะลองมือไปจับเชื้อราเวลาเราไม่รู้อ้าวไปจับอ่ะมันเป็นขึ้นราเราก็มักจะเห็นนะแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะฟุ้งบางคนบอกมีสเปรย์ เอาสเปรย์ไปฉีดเชื้อราที่มันเป็นอ่ะเชื่อไหมว่าสเปรย์ที่มันลมของสเปรย์อ่ะแรงของสเปรย์ที่มันไปโดนเชื้อรามันก็ทำให้เชื้อราฟุ้งกระจายไปอีกเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าสมมุติเรามีเห็นเชื้อราที่ไหนอ่ะเอาผ้าเปียกใส่ถุงมือนะใส่เช็ดกระดาษเปียกหรือมันที่มันฆ่าเชื้อเช็ดออกไปอ่ะหลังจากนั้นเราก็ค่อยใช้สเปรย์ทับอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมว่ามันอันตรายมากถ้าเราถ้าเราแบบสะสมเข้าไปอ่ะแล้วอาการเจ็บป่วยของเราก็จะตามมาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ ค่ะแล้วก็เรามาดูว่าเชื้อโรคที่มันเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอนเนี่ยมันครอบคลุมตัวไหนบ้างอ่ะมันอาจจะเป็นชื่อที่เรียกยากนะแต่ก็อ่ะยกตัวอย่างว่าเออเป็น Streptococcus อะไรพวกนี้นะแล้วก็เอ่อ มี ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเริ่มต้นด้วยศูนย์เลยแสดงว่าเล็กมากนะ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะไมครอนแล้วก็ของเราเนี่ยมันกรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าเชื้อลีจิโนเอเนล่าในพวกนี้นะคะ ก็กรองได้ ศูนย์จุดห้า อ่าเล็ก ศูนย์จุดห้าสอง ก็กรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เนี่ยคนมักจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ไข้ไข้หวัดนกพวกนี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด เนี่ยเล็กลงไปอีกนะคะก็ของเราก็กรองได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไรโนไวรัสอ่า ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งเล็กมากเวลาคนที่เป็นเนี่ยแล้วจามออกมาแล้วก็เชื้อเชื้อก็จะแพร่กระจายในอากาศสมมติว่าเรามีเครื่องกรองของเรานะกรองได้นะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับตัวใหญ่ Atmosphere Sky ของเรา อ่านี่เลยเปรียบเสมือนพี่กับน้องนะคะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กนี่ อ่าเรามาดูข้อแตกต่างนิดนึงนะคะสำหรับตัวใหญ่ตัวเล็กเผื่อใครที่แบบอยู่ที่นี่แล้วตัดสินใจอยากจะกลับไปไทยและถอยตัวเล็กมาไว้ที่ไทยเผื่อกลับไปอยู่ที่ไทยแล้วก็เออห้องเล็กๆของเราก็ได้นะคะของเราเนี่ยจะเป็นตัวใหญ่เนี่ยก็กรองได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ไมครอนแล้วก็มีแผ่นกรองหยาบกรองฝุ่นกรองกลิ่นนะคะ เอ่อ ผ่อนแผ่นกรองฝุ่น ของเรานะจ๊ะจะเป็นแบบแผ่นเฮป้านะคะแล้วก็ตัวเล็กจะเป็นแผ่นกรองแบบแบบแบบ three in one มันจะเป็นแผ่นที่ติดกันเลยนะคะเป็นฟิลเตอร์แล้วก็ประสิทธิภาพการกรอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กรองได้มากกว่า สามร้อย ชนิดนะคะสิ่งปนเปื้อนแต่ละอย่าง สามร้อย ชนิดนะคะแล้วก็เรามีแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อได้สามารถเปิดปิดได้ด้วยมือถือสามารถวัดดูอ่า control เขาเรียกอะไรจ๊ะ ด้วยมือถือของเราที่มันมีแอปนะคะแล้วก็ มีปุ่มระดับแรงลมมีห้าระดับนะคะตัวใหญ่ส่วนตัวน้องเนี่ยมีสามระดับอ่าแล้วก็อัตราการปล่อยอากาศที่สะอาดออกมาก็สามร้อยลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีอ่าตัวเล็กก็หนึ่งร้อยสามสิบลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะคะและประกันความพึงพอใจทั้งสองตัวเลยนะคะเก้าสิบวัน เอ่อแล้วก็รับประกันคุณภาพห้าปีตัวเล็กสามปีนะคะ อ่า ทีนี้ อ่ากรองอนุภาคขนาดเล็กสำหรับแผ่น HEPA ของเรานะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ไมครอน ก็คือเล็กกว่า HEPA ทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่า นี่ แล้วก็นั่นแหละเชื้อโรค แล้วก็มีการรับรองมาตรฐานสากลนะคะ Sky Mini Sky นะทุกอย่างเลยนะคะ ก็ของ แอมด้วยนะคะ แล้วก็ของ ยู เค นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่า อันนี้ Energy Star นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Allergy ด้วย เนี่ย Quality Test นะคะของ อี ซี เอ อาร์ เอฟ ตัวนี้นะคะ ก็เราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใน Google หรือว่าในอินเทอร์เน็ตที่เราหาข้อมูลนะคะ ก็ อันนี้ แล้วก็เรามาดู การปกป้องคุณจากไวรัส แล้วก็มลพิษด้วยระบบกรองสามขั้นตอนอ่าถอดออกมานะคะ เวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะแยกมาให้เราเลยนะคะสามตัว แล้วก็มีตัว ห่อพลาสติกมาให้ มาถึงเนี่ยเราแกะออกเลยเราก็จะเห็นตัวด้านหน้าแล้วประกอบด้วยแผ่นกรองหยาบอันเล็กนะคะ แล้วก็แผ่นกรองฝุ่นอยู่ตรงกลาง แผ่นกรองคาร์บอนนะคะ อยู่หลังสุด ซึ่งก็ช่วยกรองกลิ่นในบ้านของเรานะคะ ส่วนตัวเล็กเนี่ยเขาจะเป็นติดกันเลยนะคะ ก็กรองหยาบกรองสารเคมีกรองฝุ่น HEPA ตัวนี้ก็ติดกันด้วยเลยนะคะ อ่ามาดูแผ่นกรองหยาบนะคะ ดักจับสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดใหญ่เส้นเช่นเส้นผมแล้วก็ขนสัตว์อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ มองเห็นได้ชัด แผ่นกรอง HEPA นะคะ มาตรฐานเหนือกว่า HEPA ทั่วไป ประสิทธิภาพการกรอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เล็กเล็กสุดเนี่ยคำนี้มันจะขึ้นใจมากกับเราเวลาเราใช้สกายนะ อนุภาคที่กรองได้ พี เอ็ม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ นี่ แตกต่างเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสี่ ไมครอน ก็คือเล็กกว่า HEPA ทั่วไป หนึ่งสองห้า เท่าเนี่ย ตัวเลขเนี่ยเป็นเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะของ Atmosphere Sky ของเรานะสิ่งปนเปื้อนมากกว่า สามร้อย ชนิดนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก อนุภาคต่างๆนะคะ เกสรดอกไม้แล้วก็พวกไวรัสพวกนี้นะคะ เรามาดูนะแผ่นกรองของ Sky เนี่ยมันยาว เก้าจุดหกห้า เมตรเนี่ยมีความยาวเกือบ สิบ เมตรเลยนะคะ ส่วนของมินินี่ก็คือยาว สี่จุดห้า เมตรนะคะ อ่าแล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันจะมีอีกแผ่นกรองแผ่นกรองด้านในสุดอ่ะมันเป็นแผ่นกรองคาร์บอนกัมมัน ตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยดูดซับสารเคมีและกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ในบ้านนะแล้วก็เม็ดคาร์บอนเนี่ยมันจะมีรูพรุนเพิ่มผิวสัมผัสได้ในการจับกลิ่นได้ในกลิ่นก็จะเข้าไปอยู่ในเนี่ยแหละแล้วเวลามันปล่อยออกอากาศออกมาทางด้านหลังอ่ะมันก็ทำให้อากาศของเราเนี่ยแบบรู้สึกสดชื่นกลิ่นมันหายไปมันดูดกลิ่นไปซับติดไว้อ่ะแล้วเราก็ได้อากาศที่สดชื่นสะอาดกลับมานะคะ อ่าพื้นผิวในการดูดซับเนี่ยเขาบอก เอิ่ม ตัวเลขเนี่ยเป็นล้านตารางเมตรเลยนะหรือเทียบเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกสนามฟุตบอลตัวเล็กนี่ก็เปรียบเทียบได้ประมาณสี่สิบห้าสนามฟุตบอลเลยเอาเอาให้เห็นรูปภาพนะอันนี้เขาเปรียบเทียบมาให้เนาะ อ่าแล้วก็ เหมาะเหมาะกับห้องแบบไหนอ้าว Atmosphere Sky ตัวใหญ่เนี่ยพื้นที่ในห้องประมาณ สี่สิบสาม ตารางเมตร ส่วนตัวเล็กเนี่ยน้องเขาเหมาะกับ สิบเก้า ตารางเมตรกับห้องนอนของเราเล็กๆแต่แต่ตัวใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับวางห้องนั่งเล่นนะคะหรือว่าห้องที่ใครแบบห้องนอนใหญ่ๆหรือว่าห้องใหญ่ๆก็ได้นะคะนะก็ใช้ได้ทุกห้องเลยลากไปลากมาเพราะว่า Atmosphere Sky ของเรามันมีล้อให้ด้วยแล้วก็เราก็ลากไปง่ายๆเหมือนลากกระเป๋าเลยนะคะ อ่าทีนี้มาตรฐานอันนี้แหละนะตัวมาตรฐานก็คือสถาบันภูมิแพ้แห่งประเทศอังกฤษอันนี้เขามีมาตรฐานการรับรองแล้วก็สมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในอเมริกาด้วยแล้วก็เอ่อเป็น Energy Star นะคะยุโรปนะคะ Center for Allergy Research Foundation นะคะก็เหมือนกันนะคะ น้องตัวเล็กก็มีการรับรองด้วยนะคะสถาบันภูมิแพ้สถาบันสมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านแล้วก็ Energy Star นะคะ ก็ สำหรับการรับรองก็ทำให้เรามีความเชื่อมั่นและมั่นใจยิ่งขึ้นว่าของเราเนี่ยมีคุณภาพเกี่ยวกับการคนที่เป็นภูมิแพ้ ได้ดีนะคะอ่าก็ เอ่อก็จะอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยเป็นประสบการณ์การเชื่อมต่อนะคะอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะเชื่อมต่อแล้วก็มันก็จะมีวิธีให้ว่าเราจะเชื่อมต่อยังไงแล้วก็มันก็มีแอปด้วยแล้วนี่ก็เป็นตัวใหม่ด้วยนะคะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราได้มากๆยิ่งขึ้นนะถ้าใครอยากได้ข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวนาจะส่งให้ ในภายหลังนะคะในในตอนนี้นะขออนุญาตรีวิวนะคะรีวิวเครื่องกรองอากาศ Atmosphere นะคะ ที่พี่นาได้มาเป็นตัวใหญ่ ตอนนี้ใช้งานไปประมาณเอ่อเกือบสองอาทิตย์ละสังเกตว่าด้านหน้าของของของเครื่องกรองอากาศมีฝุ่นติดอยู่เต็มเลยค่ะเหมือนพอดีว่าพี่นาใช้เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านเนี่ยพอดูดเข้ามามันเป็นกระบอกอ่ะแล้วเราก็เห็นว่ามันมีขี้ฝุ่นเต็มเลยสามวันดูดดูดดูดมาสามวันสี่วันเอามาดูก็คือต้องเททิ้งอ่ะมันเต็มอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าฝุ่นมันมาจากไหนทีเนี้ยพอเรามี Atmosphere เข้ามามันทำให้เราเอ่อรู้สึกโล่งใจสบายใจมากขึ้นเวลาที่เราสะบัดที่นอนอ่าเวลาที่เราสะบัดเสื้อผ้าหรือเวลาที่เด็กเล่นกันแล้วเหยียบบนพื้นพรมพวกนี้ค่ะเครื่องกรองอากาศอาจจะตั้งไว้เป็นระบบอัตโนมัติเพราะว่าเวลามันผ่านเซ็นเซอร์มีขี้ฝุ่นเยอะๆมันก็จะทำการกรองได้ดีแล้วก็ไปที่ speed ความการกรองห้าระดับห้าแล้วก็ดูดฝุ่นที่มันเป็นขี้ฝุ่นเข้ามาแล้วมันก็มีลมสะอาดกระจายออกมาข้างนอกทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยใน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 หนึ่งถึงสองนาทีอ่ะมันก็ฟอกอากาศที่มันเป็นขี้ฝุ่นเยอะๆออกเสร็จมันก็ลดระดับลงมาเหลือสีจากสีแดงก็จะกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่าเวลาเราไม่อยู่นะก็จะเปิด standby เป็นรูปดวงจันทร์ไว้เวลาเป็นโหมดกลางคืนแล้วเราก็จะใส่ความเร็วไว้ <laughs> ใส่ความเร็วไว้ระดับเบอร์สองอ่าให้ดูดอากาศหรือไว้ในบ้านเวลาเราเข้ามาในบ้านเราจะได้มีความรู้สึกว่ามันจะได้ไม่อับจนเกินไปเรายังมีอากาศดีๆในบ้านเพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกเวลานี้ตอนนี้เป็นฤดูแบบเอ่อใบไม้ผลิแล้ว ละอองเกสรหรือว่าดอกไม้ที่มันแห้งหรือว่าฝุ่น ควันต่างๆมันลอยอยู่เต็มเลยทำให้เรารู้สึกน้ำมูกเราไหลทั้งๆที่เราอะเราไม่ได้เป็นภูมิแพ้แต่เราก็ไม่อยากจะเป็นภูมิแพ้ในอนาคตนะเออเราก็เลยแบบป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันลูกด้วยแล้วรู้สึกว่าการนอนหลับดีมาก นะเราเคยฟังคนอื่นบอกว่าเวลาเรานอนกลางคืนแล้วนอนหลับดีเอาไปให้พ่อเอาไปให้แม่ใช้เขาบอกเฮ้ยจากที่เคยนอนแบบไม่ดี เอ่ออากาศไม่ดีในห้องรู้สึกว่านอนหลับได้ดีมีมีเครื่องกรองอากาศมันก็ไม่ได้เสียงดังมากแล้วก็จะเปิดระดับเบอร์สองไว้แล้วก็หลับกลางคืนก็โอเคเวลาเราเดินผ่านเราอะไร โอเคกลางคืนเราไม่ได้เปิดอัตโนมัติแต่กลางวันถ้าเราเปิดเราเดินผ่านไปผ่านมามันขึ้นให้แล้วเราก็รู้สึก ความเครียดลดลงในขณะที่แบบเออคิดฝุ่นอีกแล้วโอ๊ยทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีตัวนี้เข้ามาช่วยเราก็รู้สึกสบายใจขึ้นรู้สึกโล่งขึ้นรู้สึก happy ขึ้นนะบอกว่ามันแบบคุ้มค่ามากอะคุ้มค่าที่เราอยู่กัน ในบ้านอะเออเราไม่ได้ออกไปไหนยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวแล้วเราใช้ชีวิตในบ้านเนี่ย เอ่อ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะแล้วถ้าเราได้ได้มีเครื่องกรองอากาศอยู่ในบ้านใครมาที่บ้านเด็กมาเล่นที่บ้านเลยเราก็อุ่นใจเพราะเรามีตัวช่วยแล้วดีๆเพราะฉะนั้นก็ ดีมากนะคะแล้วก็ประทับใจมากๆก็อยากจะฝากทุกคนนะคะ ช่วยดูแลสุขภาพนะแล้วก็อยากให้ทุกคนมีอากาศที่ดีๆบริสุทธิ์ในบ้านเหมือนที่นามีตอนนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ